โอ้ทันทันทันบ่บ่ทัน โอ้ย
นั่นตัวหนึ่งติดด่างอยู่
เออ นี่นี่ครับนี่ อืมสองแต้มนี่ก็ได้การแล้วครับนี่ บรรยากาศสูบสระครับพี่น้องครับ พอแห้งง่ายครับผม เดี๋ยวถาปลาบืนก่อนนี่ ปลาบืนสิเอาปลาไปเฮ็ดเมนูแซ่บๆครับปันพีปันน้องเบิง ปลาค่อทาปลาแดกครับ นี่แล้วก็เจียวหอยขึ้นมาย่างนี่ครับหอยเชอรี่ นี่ไง โอ้คือได้พลังแสงแต่เว้นแต่สั่งเอฟเฮา เนาะ <laughs> เอารอชมเมนูแซ่บๆครับพี่น้องปลามันสิบืนขึ้นให้เฮากินอยู่บ่ล่ะลองเบิ่งครับ ครับ เมนูแรกครับผมนี่ ปลาค่อบืน เอาปลาค่อก่อนครับปลาค่อบืนขึ้นมาบางอย่างนะครับกี้นี้ ครับสีจี้หอยใหญ่ครับ หอยใหญ่ๆเลย หน่วยซ้ำกำปั้นอ่ะ โอ้กำคอมาอีกละ โอ้ได้การใส่ใส่
เห็นมันรู้จัก
สี่ขีดเนาะคุณวินเนาะพอดีสำนี้เนาะ
โอ้ตัวนั้นใหญ่กว่านี้
แม่นบ่
เออตัวเขาเอาไปเตะ
โอ้ เด้ได้เลยเมนูตอนแรกเฮานี่ สองแล้วแม่นบ่นี่
ยื่นขึ้นเทิงบุญเทิงผัดน้ำเล็บบาน
บอย ทันทันทันบอยทันทันทัน โอ้สมเขียน นั่นละ อย่าว่าได้พลาล่มอันนี้
จับ
บ่บ่
จิกใส่เหงือกมันเลย จิกใส่เหงือกจิกใส่เหงือก
เออ
จิกเหงือกมันเลย
ได้การจะไปปล่อยลงสระได้ล่ะ
สาก็มีน้ำให้หน้าก็มีน้ำ
โอ้
มันอาจจะไม่ลงเลยนะ
โอ้ย แปดขีดได้บ่บอย
ได้อยู่พี่
เนาะประมาณแปดขีดเนาะ เออเอาใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้นี่ละ ทาปลาแดกเฮาตอนแรง โอ้แผ่จานเราแผ่คักๆเนาะ นี่ละ โอ้ยเดี๋ยว ปลาค่อ ปิ้งปลาแดกตอนแรงพี่น้องเลย อืมสองแต้มนี่ก็ได้การแล้วครับนี่ ปลาค่อนี่ ครับสุกแล้วครับ
เรียนมาเข้าเหมือนใครบ้าง
เจาะกิน แก้มมันก่อนนี่เออว่านี่เป็นไรครับจีหอย
วิตามินยังกันล่างเท่ากันละเว้ยขี้ดินเว้ย
เออ เออแงะเนาะ
เหล่าล่างเอาเหล่าล่างอยู่นั่นน่ะ
ว่าละโอ้เอาเอฟอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาน่ะ
โอ้
อือหือ
ลืมจิ้ม
ไปการครับผม
ก่อนที่กินกันล่างถ้าก้อนหอยนั่น
เมื่อวัน
เออหอยน่ะคือการบ่เออ
เออ
หอยคนแล้วมึงล้างหรือเปล่า
ล้างลวกพร้อม
ลวกพร้อม จะได้เจียวมะม่วงเฮากินกับหอยได้การเนาะ
พอกันเลย
เออ คักคักคัก
โอ้เน่ายังวะ
บรรยากาศ
แห้งบ่เอาเลยแห้งเน่า
ยามแลง ลมเย็นๆ
เอาท่าประเด็กแห้งเทียบไปไปเอามา โบเน่าหวาเดี๋ยวนี้เดียวนะ
เดี๋ยวขึ้นไปเฮ็ด เมนูกินแล้วครับผมกับทีมงานครับ
บอยตัวนั้นแล้วบอยไป
ได้แล้วเมนูเอา เอาขึ้นไปแล้วตัวหนึ่งครับได้เพิ่มอีกสองครับผมนี่ ปลาคอใหญ่ ต้มสมครับต้มสมกับ ปิ้งปลาแดกปิ้งท่าปลาแดกครับผม นี่ครับ ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับผมครับแล้วก็ปลาบูติดด่างครับปลาบูปลาตองติดด่างครับผม สามตัวสี่ตัวแล้วครับผมเอา ไปการ โอ้ทันทันทันบ่บ่ทัน โอ้ย
นั่นตัวหนึ่งติดด่างอยู่นั่น
เออ นี่นี่ครับนี่ได้ตัวหนึ่งพี่
ไหน ลงก็บอก
ยังนอนเลย
ย่างแห้งบ่ได้น้ำมันจับเป็นยังวะ
<laughs> เอาอย่างหน่อยตัวหนึ่งราคาแล้วครับทีนี้
ใหญ่บ่ต้อง
ซ้ำแขนได้
พอดีงามน้ำแบบนี้บ่เนี่ย
ชั่วโมงหนึ่งแหงหมื่นสองชั่วโมงพอดี
ชั่วโมงครึ่งแห้ง
เออ
เอาไปอาจารย์เอาเห็ดตายคือเก่า
นี่ครับ เมื่อกี้นี้ผลงานสองตัวสองแขน นี่ครับได้การ ให้บอยขึ้นเมื่อไหวก็ได้ไอ้ต้น
บ่ได้ว่าปิ้งปลาคอได้ปิ้งปลาแดก
นี่ครับ
อันนี้บ้านนะครับคือคนเยอะ
ปิ้งปลาท่าปลาแดกครับผมปลาคอใหญ่เขาสดๆจากสระครับพี่น้องนี่ เฮ้ย บ่ต้มเลยบ่
อืมคนหลายจังเลย
ย่างอย่างเดียวเลยบ่
ต้มแล้ว
โอ้ต้มตัวหนึ่งเนาะ
ต้มสองตัวต้มสองคนนะตัวใหญ่
ต้มสองคนนะเออเขาได้สี่ตัวเนาะ
เพราะว่าตัวใหญ่วิจารณ์ขึ้นมาที่แรก
อืมนี่ครับ ปลาแดกก็มีปลาแดกพริกป่นครับผมตะไคร้ครับ
มีแนวใส่กัน
นี่ละ
เรื่อยๆเลยต้น
แก้ว
ฮะ
ต้องพลิกเรื่อยๆนะ
เนี่ยครับเดี๋ยวให้มันหมาก่อน
ไม่ได้มันติดเลยนะ
นิดหน่อยก่อน
แซ่บๆรอชมกันครับผม
คือว่าทั้งนั้นใส่คือกันแล้วกัน
อันปลาแดกเพิ่น
นี่ครับบาดนี้ ปิ้งแหมๆจักหน่อยละทาปลาแดกครับ
ต้มเครื่องใน
ต้มตับต้มปอด
คล้ายๆเฮาเห็ดหมูหันนี่นะครับนี่ แต่น้ำมักเขาเป็นปลาแดกกับตะไคร้ครับผมพริกป่น
บางมื้อไปเจอต้มที่ว่าเขาใส่ใส่คุณงัวอะไรทุกอย่างมีเอ็นอย่างไรบ่เปื่อยโอ้ยบอกคุณเลย
ได้การ ต้มสมแซ่บๆใส่ใบใบกะเพราอย่างนะคุณวินใบกะเพราจากไสนะ
เผาสีเกต
สีเกตเหรอเออ
เออเผาสีเกต
<laughs> สีเกตว่ามีสระกลางเลย
แม่ มีแต่สละก้าง
เออ
อ้าวก้างเอา
<laughs>
มึงสิกินหรือบ่กิน สำเนียงสีเกต
ครับไอ้ต้นเอาแล้ววะ
อ๋อไปแบบเต้า
นะ ได้การครับผม ครับปิ้งปลาท่าปลาแดกพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับผม นี่
ไหนมันทิ่มเหรอวะไม่ได้กินหรอ
บ้า
ว่าใส่มันเก่าไว้อยู่
ตำลึงมาใส่
เดี๋ยวตำลึง บอลงมาใต้หมอ
นี่ครับผม เริ่มแหมเริ่มหอมแล้วบัดทีนี้เนี่ยเนื้อแตกออกเขาก็ซับน้ำปลาแดกเข้าไปบัดทีนี้
เออ ก็สิเนียงไปนำเดี๋ยวลงไปนำอยู่ดอกถ้ามัน
เออได้การ
ถ้ามันบืนตกหลุมเฮา
อืม อืม ลุมพางลุมพาง
อืม
กล้องต้องบริยังเดียวท่ายกูแก้ตลอด
<laughs>
เมื่อกี้กูว่ายังลบผิด
นี่ครับผม ต้มปลาค่อใส่กะเพราสีเกตครับผม นี่ กินกินไปไปเนาะจานเนาะเติม <laughs>
โอ้
มาครับผมมา
เออ
โอ้ปิ้งปลาค่อทาปลาแดกลองมึงดู
ข้าวก๋วยเตี๋ยวแซ่บครับแซ่บแซ่บ
เล็บกับบตัด
อืม
โอ้เป็นไงครับ ได้การ
สุดยอด
คุณเอฟครับ คุณเอฟซิมให้หน่อยครับ
ขังรวมเลยครับ
คุณเอฟซิมซิมให้หน่อยครับ
โอ้
อ่า
ขังรวมเลย
เดี๋ยวครับล้างมือก่อนครับ
แต่ว่าแต่ว่าตัวนี้สั้นเด้อสั้นแห้งนะตัวนี้สั้นสั้นสั้น
โอ้สั่นสู่วะสั่นสู่วะ
เออว่ายังไม่ได้กินเลยปลาแดกมัน
เออเอาลองมึงดู ไปได้ครับ
ไปปล่อยดีกว่าวะสงสารมัน
ปล่อยเจ้าวะ
พูดแซ่บว่ะ
เสียบ ได้การเนาะ บอยบอยเติมเติมซิมดู
ถ้าใส่เกลือจะอีกแบบหนึ่งเลย
เออ
เออแซ่บแล้วค่ะ เออเว้ย เนาะ
เดี๋ยวน้องข้าวเหนียวฮ้อนๆมาบัดนี้
แม่นครับ
บอใส่ถุงก่อนนั่นแหละ
ห่ออีกบ่
อันนี้ก็ อันนี้ก็ห่ออย่างเดียวเลย
แพ็คแพ็ค
แพ็คบ่แพ็คโอเค โอเคครับ
อะเอะอะห่อ โอ
เอาคนโสด้เนาะ
ยเอาใส่มันทิ่มเบิดว่าไป
เออ